สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน วันนี้ เรามาที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะครับสถานปฏิบัติธรรมสวนสวรรค์วังบาดาล นะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาตามดูว่า ของอาจารย์บุญเลิศท่านสร้าง สถานปฏิบัติธรรมสวนสวรรค์วังบาดาล นะครับก็จะมีองค์ปู่นาคานคราช เจ็ดเสียน ลำตัว ขนาดความกว้าง ของลำตัวหาสิบเซนติเมตรนะครับขนาดเกี่ยวกับอยู่บนธรรม นะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาในตำหนักของอาจารย์บุญเลิศ ซึ่งท่านสร้างสถานปฏิบัติธรรม นะครับวันนี้ก็เป็น เป็นวันดีด้วย นะครับที่เรามาร่วม มาร่วมสร้างนะครับมาร่วมสร้างร่วม ร่วมสร้างร่วมทำ เดี๋ยวจะพาไปดู อาจารย์บุญเลิศสร้างมาจากเมื่อเหรอ
เอ่อกุมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาหกเดือน
หกเดือนนะครับหกเดือนได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้อะไรบ้างเนี่ยเพื่อน
หกเดือน ได้ได้ได้แต่เมื่อเอาเส้นขาวก็ได้
นะครับ วันนี้เป็นวันเดินเดินสายเป็นวันเดินสายเปิดเปิดบารมี นะครับก็ ซึ่งวันนี้อาจารย์สนชัยก็ได้นำ
อืมอืม
อีกเหรียญหนึ่งไปใส่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นพระธาตุเก้าอย่างเก้ามงคลเก้าชีวิตจะมอบให้อาจารย์บุญเลิศอยู่ที่นี่ นะครับท่านจะเอาไปไว้ที่องค์พระธาตุก็แล้วแต่เอาไปไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ มันจะมีทั้งฮินดูมันจะมีทั้งอะไรสีหลากหลาย
อ่า ก็คงจะบรรจุข้างในด้านในองค์ท่าน
เออ จะไว้ตรงไหนอยู่ด้านในขององค์ท่านแล้วก็เอาไปตั้งไว้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคือท่านบัญชามาท่านสั่งสั่งให้เอาไปไว้
อ่าอ่า อ่า
นะครับถ้ามี อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นเป็นเป็นหินเอ่อหิน เป็นเขาเอื่นนี่ยังก็ เหมือนเหมือนที่บ้านแต่มันจะเป็นงอก
อ่าอ่า
อันนี้เป็น
เราท่านบอกว่าท่านมาจากเชียงใหม่ได้มาจากเชียงใหม่
เออแมนแมนแมนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เข้ากันมัดกันอันนี้มันของหายากบุญบารมีนะครับของ
อืม อืม อืม
ของของแต่ละแต่ละหม่องมีก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแห่งชีวิตนะครับ มงคลเก้าอย่างวันนี้มีความหมาย แล้วก็ วันนี้ ลูกกุมารมันบอกว่าเอามาร่วมสร้างนะอยู่ที่นี่ รวมเป็นทั้งหมดหกเก้าหก หกเก้าหกนะครับท่านผู้ชมหกเก้าหกมาเปิดทรัพย์มาเปิดโชคมาเปิดให้สิ่งดีๆการสร้างครั้งนี้ของอาจารย์บุญเลิศก็ให้มีตั้งแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นของที่ อยู่ในทรัพย์ของของปปูนาค่า นะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ เราก็จะเอามา ร่วม เอามาร่วมเพื่อที่จะเป็นการต่อยอดขององค์ ชื่อองค์อะไรนะ
ปู่มุจลิน
ปู่มุจลินนะครับปู่มุจลินเจ็ดเสียน
อ่ามุจลินนคราชเจ็ดเสียน
เอ่อเจ็ดเสียนนะครับอันนี้ท่านสร้างท่านสร้างขึ้นมาก็หวังจะให้เป็น สวนสวรรค์วังบาดาลแล้วก็มาปฏิบัติธรรม
อ่าเพื่อขัดเกลา
จุด
จิตใจอ่า
จุดมุ่งหมายไม่ใช่อะไรเพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนาเพื่อขัด
ขัดอ่า
จิตใจของมนุษย์ที่ร้อนรนลานแล้วก็มีละโมบโลภมาก
อ่า อ่า
เพื่อที่จะมา วัดใจ ว่าเป็นวัดแต่เฮาเป็นสวนปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะวัดใจคนว่า
อืม อืมอ่า อ่า
ก่อนที่จะเข้าวัดเขาว่าคนอยากจะมาปฏิบัติอยู่นี่ได้บ่ก็ได้
อ่า
อยากจะมาศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์ก็ได้ผู้ใดมีญาณบารมีผู้ใดมีองค์ก็อยากมากก็ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งดี
อ่า
วันนี้ ลูกกุมารเนี่ยงวดที่แล้วเขาเขาให้หนึ่งสี่นะ แต่งวดนี้เขาบอกว่า พ่อ เขาบอกตั้งแต่เที่ยวที่แล้วพ่อวันที่สิบสี่ สิบสี่หมายถึงสิบสี่วันอาทิตย์นี้ พ่อวันที่สิบสี่เนี่ยให้พ่อจัด จัดพระเข่าเก่าผ้า
อืม
แล้วก็ อาหารเก่าย่าง
อืม
ให้เอาเข้าไปไว้ตำหนักให้หนูหน่อยหนูจะเอาไปถวายเทพไทยเทวาเทวดาเพื่อขอโชค
อืม
วันนี้เราก็เลยวันนี้เราก็เลยทำตามเมื่อเขาให้โชคเราแล้ววันนี้เขาบอกว่าให้เปิดโชค หกเก้าหกอยู่ตรงนี้เลขเก้ากับเลขหกอันเดียวกันก็มีความหมายอันนี้บอกให้ท่านได้รับทราบเฉยๆนะ แล้วก็ พระธาตุมงคล อ่าเขาเรียกว่า แมวเก่าชีวิตก็ว่าได้หรือการค้าการขายหรือทำเอาไปบรรจุใส่องค์ มุจลินแล้วก็เหมือนกับก้าวหน้าคนที่คนที่เข้ามาจะก้าวหน้า
อืม
คนที่ปฏิบัติก็จะก้าวหน้าก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีความอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้ก็คือเก่าชีวิตที่เอามาเมื่อนี้มอบเป็นสิริมงคล ให้กับอาจารย์บุญเลิศนะครับสายเทพเหมือนกันเราก็ขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพไทยเทวาเทวดาทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์จงมาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญในการมอบรับวันนี้ข้าพเจ้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในน้อมนำทำตามขึ้นมาแล้วเฮ็ดมาแล้วมามอบให้แล้วก็ขอให้เป็นแก้วหน่วยคูณขอให้กำขอให้คูณขอให้มั่งขอให้มีขอให้ดีขอให้งาม สวน สวรรค์ปฏิบัติธรรมสวนสวรรค์หม่องนี้ก็ขอให้เป็นที่พักพิงใจของมนุษย์ทั้งหลายที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจเขามานี่แล้วก็มีแต่สุมกายสุมใจเย็นจิตเย็นใจก็ขอให้สิ่งดีๆนั้นจงบังเกิดมีเงินคำกำแก้วไหลลังเข้ามาโฮมให้กินบ่บกให้จกบ่ลงนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปสาธุ
สาธุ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 อ่าขอบคุณมากเลย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ท่านอาจารย์สนชัยท่านมีเมตตา
อืม
มาช่วยในการสร้าง
อืม
ครั้งแรกตั้งแต่
เออตั้งแต่
ช่วงวางฐาน
เริ่ม งานฐาน
วางฐานช่วยเป็นเงิน สามพัน กว่าบาทค่าปูนอันนี้ท่านก็มีเมตตาได้นำพระธาตุ
เออ เออ
และก็มีปัจจัยด้วย
มีปัจจัยแล้วก็
บุญกุศลนี้ขอเบื้องบนครูปู่ย่าตายายสายอรหันต์สายโพธิสัตว์สายฤาษีสายฮินดูสายมหากษัตริย์สายนาคาดอกองค์ทวยเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าสิบโปรดเมตตา
เออ สาธุสาธุ อืม
ได้ประทานพรอันประเสริฐให้แก่อาจารย์สมชัยอายุวันนะสุขภละ นำพาทุกคนกับสงสารแห่งใดที่สำคัญได้สาธุสาธุพ่อปู่พ่อย่ากับพ่อแม่โปรดเมตตาสาธุ
สาธุสาธุ ครับ ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้มามอบแล้วนะครับแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ให้อาจารย์ ให้อาจารย์ไปต่อยอดเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะไปดูการเหตุการณ์ทำการสร้างว่าหม่องใดสำคัญ
คง ก้าวหน้า <laughs> เออเออ
ก้าวหน้าแบบใดไปฮอดไสแล้วหลังจากที่เฮาได้มาตั้งแต่เริ่มเริ่มวางรากฐานเนาะ
เออ ครับผม
ครับอันนี้ก็คือเปิดโชค เปิดโชคงวดจะมา
อ่า อ่า
เอ่อเปิดโชคงวดจะมา
แต่ก็มาเก่าเลย
เออ แต่
อันว่า
เออ
ได้ไปบายของเก่าๆเอ้า ที่ได้ไปมาอุ้มเล็กหน่อย
อืม นี่
เอาเล็กหน่อยมีเก่า
เห็นบ่เนี่ยปู่บอกว่ากว้างเจ็ดเมตร
อืม
เออเพดานสามเมตร อย่าลืมนะเจ็ดสาม เจ็ดเสียนเจ็ดสาม เนี่ยอย่าลืมเจ็ดเสียนแล้วก็เจ็ดสามอยู่ตรงนี้
อ่า
วันนี้มาแล้วมีความหมายหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามาเห็น
อืม
โชคจะบังเกิดอยู่ที่นี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้ชมคลิปนี้
อ่า
กดไลค์กดแชร์กันต่อไปมีโชคมีลาภแล้วอยากมาสั่งซอยปูนสองถุงสามถุงสี่ถุง กับอาจารย์บุญเลิศกับมา นะครับมาเลยแล้วก็ผู้ใดบ่รู้จักก็ติดต่อสอบถามกับแอดมินมาได้
อืม
เออเชิญชวนอยากให้อาจารย์บุญเลิศเชิญชวน
ก็อยากเชิญชวน พี่น้อง
อืม
ญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมมาร่วมกันมาช่วยผมในการก่อสร้าง
อืม
ในจุดตรงนี้ มันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวมันเหมือนเหมือนกับว่าเอาความเชื่อเนาะ
อืม อืม
เหมือนกับเบื้องบนเหมือนกับเบื้องบนท่าน คอยแนะนำคอยชี้แนะให้ทำ
อืม อืม
ปรารถนาที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมนี้มาเกือบสามสิบปี
อืม
เพื่อ ต้องการคือลดอุณหภูมิทางอารมณ์ของสังคม
อืม
เห็นสังคมนี่มันวุ่นวายโอ้ย พี่น้องก็ว่าเป็นพี่น้องอ่าก็อยากจะดึงมาเพื่อ ขัดเกลาจิตใจอ่า
อืม
เพื่ออยากจะดึงคนเฮาให้มีจิตใจแบบสมัยเก่าตอนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยไหมเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ คนเดี๋ยวนี้ลืมลืมศีลตัวขนาดพระย่างกาย
อ่า แมนนั่นล่ะอ่า
ย่างกายก็บ่ได้ยกมือได้แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนพุ่น
ก็ ก็เชิญชวนนะครับผมอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วก็ขอเมื่อเสร็จแล้วก็
เออ ครับ
เชิญมาร่วม
ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปฏิบัติตรงนี้ผมได้ต่อเติมห้องไว้สองห้อง
เอ่อไปรองรับ
อ่า ไปรองรับอ่ามีที่เดินจงกรมที่ผมสร้างสวนสวรรค์ไว้ไว้ก่อนนั้นนั่นแล้วประมาณห้าปีหกปีอ่า
อืม ครับอ่ะตามไปดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูครับ
ประมาณนี้ครับผม ครับผม
เออเอาไปข้างนอกเดี๋ยวไปดู